สวัสดีครับ หมอรวยพามาตามแนวทางของแม่หลุ่ยเด้อนะครับ แม่หลุ่ยให้เข้าเต็มๆ เด้อนะครับ ฝันเกี่ยวกับปลาเคิ่งโต หมอรวยตีให้ 85 เข้าเต็มๆ ก็ลองไปตามแม่หลุ่ยนะครับ ว่าเพิ่นฝันใหม่ไปหรือเพิ่นได้ตัวใด ต่องวดบ่นะครับ ลองไปติดตามแม่หลุ่ยกันเลยครับ สวัสดีครับแม่หลุ่ยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ย แม่หลุ่ยฝันเข้าคักเข้าแน่แม่หลุ่ย
ปลาก็บ่ออก บ่ได้ซื้อจักบาท
เอาคือบ่ซื้อ
บ่มีเงิน
โอ้ เนาะ น้ำบ่มีก็บ่มีดีเลยเนาะ
ก็ยังว่าให้แต่ตัวซื้อกับเอฟซีโลด
ได้ยินแม่หลุ่ยเว้าอยู่ เพิ่นว่า โอ้ บ่ เอ้ย บ่ซื้อดอก มันสิบ่ถืก เอฟซีสิบ่ได้ว่าซั่น
<laughs>
ได้ยินเลยว่าซั่นล่ะ ก็เลยเอ้า ก็บ่ซื้ออีหลีเด้อ
บ่ซื้อจักบาท บ่มีเงินยังว่า
เนาะ มีเอฟซีเพิ่นมักนำอยู่ ว่าอันปลาเคิ่งโตว่าซั่น หมอรวยก็ว่า โอ้ย ปลาเคิ่งหนึ่งมันก็ห้าแล้ว
สัวคักสัวแน่เนาะ หัวอันได้กินหน่อยกินหลาย
ฟังได้บ่เด้
โอ้ย หัวให้แต่หม่องหัวลงไปแหม เดี๋ยวไปทางล่างมีแต่ก้างแหม ยายตุ๋ย สิเอาหรือบ่เอาพะนะ ผู้มาส่ง ทันได้ฮอดเฮียนดอก
85 อีหลีเนาะ
เออ อัน
ได้เคิ่งโต
เลยว่าเอาอยู่ดอก เลยว่าจั่งซี้ เคิ่งโตก็เอาโลดว่าซั่นว่า
ฝันมื้อสุดท้ายทำได้เนาะ
มื้อเช้าตี 5 ก็ยังว่า
ตี 5 มื้อเลย
สิแจ้งแล้วแหม
แจ้งแล้ว
ลูกหนึ่ง
จะฝันว่าได้ก็บอกไหมนะ
ฝันที่แรกติ ฝันที่แรก เด็กน้อยเอาบักแตงมาให้แม่นบ่ หน่วยหนึ่ง เลยนอนเสียบไปอีก แม่เตี้ยเพิ่นห่อปลากินเล่นนำทางมา ก็เลยว่ามาฮอด ทันได้ฮอดเฮียนดอก เพิ่นย่างนำทางมา ปลาสิเอาบ่ว่าซั่นว่า ก็เลยคิดพ้อ ผู้ลูกก็สิเอาไปลูกให้เต้ากิน สิเอาหรือบ่เอา ผู้เอามาส่ง เทิงให้ โอ้ย ให้ก็ให้เคิ่งเดียวเนาะ บ่ให้พอโตเนาะ เลยว่าจั่งซี้
แต่ว่ามื้อนี้จะเอาเด้ ทุกเที่ยจะบ่เอาเด้เนาะ จั่งซี้
เออ บัดนี้เลยเอา ของเคิ่งโตก็เอาเท่าละสนุก
บ่เลยห้อย
ผู้เอามาให้ก็ให้ ให้ สิเอาหรือบ่เอา เดี๋ยวไปก็บ่อยากได้เด้ ทางล่างมีแต่ก้าง มี
เด้
เอาแต่ก้างมาให้
บ่ เพิ่นห่อ เพิ่นเอามาโตหนึ่งอยู่ แต่ว่าทางล่างเพิ่นกินมานำทางแล้ว
ครับ
ทางหม่องหางมันนี่ มันเลยเหลืออยู่หัว เพิ่นเลยว่าสิเอาหรือบ่เอา เอา เพิ่นเลยเอาใบตองห่อให้ ห่อทางหัวให้ บัดเหลียวเบิ่งเอาทางล่างคือบ่ให้หมดโต
ครับ
คือมีแต่ก้าง กินจั่งใดจั่งกินจั่งซั่นกันนี่ ซึ่งให้เฮามา เอาบ่นี่ เอา เลยว่าจั่งซี้ ก็เอานำอยู่ แต่ว่าบ่ได้เงินบัดนี้ <laughs> บ่ได้ซื้อ มื้อเช้าย่างกลับไปกลับมาอยู่
แม่นี่ไม่รู้ว่าฟังอยู่นะว่า โอ้ บ่ได้ซื้อดอก เอฟซีซื้อดอก เพิ่นถึงว่าเอฟซีบ่ถึงนำซั่น
ผู้นี้เลยว่า รวย หมอรวยซื้อบ่ ซื้ออยู่ โอ้ย บ่ต้อง บ่ซื้อดอก ย้านเอฟซีบ่ถืกกับหมอรวยด้วยว่า
เนาะ
ซื้อโลด ให้หมอรวย
อ้าว ซื้อโลด เอฟซีเพิ่นโชคหมานเด้อนะครับ ก็อย่าลืมแม่หลุ่ยเด้อนะครับ ให้กำลังจิตกำลังใจเรา คนฝันแม่นเด้อ
ให้อันยายแก้วเลยว่า เอ้ย คันได้ปลาเคิ่ง ตูปานนั้นมันสิเลขเจ้าต้องเคิ่งค่าเด้ พะนะ ลาวบอกงั้น
เออ คนก็คิดได้แต่ละคน
ลาวก็ได้ 20 บาทก็ได้ 10 บาท
เจ้
คันให้เคิ่งเดียวมันต้องเคิ่งค่าเด้ยายพะนะ เอ้า
เอา 85 อันนี้บ่ได้อ่านนะของเรา
อันตัวยายแก้วไปซื้อได้ 20 บาทได้ 10 บาท
เบิ่งดูว่า
ของยายรถเคิ่งค่าบ่
ของยายรถ
อย่าว่าเถอะเว้ย ข่อยบ่ได้ ข่อยถ่ายไปเยอะ ตัวเขาไปหรอก
ซื้อนำยายรถได้เคิ่งบ่
ผมบ่รู้ว่าข่อยถ่ายไปเยอะ
แต่ว่าบ้านน้อยมันได้เคิ่งเด้ เพิ่นว่าเลขตัวนี้บ่มีหม่องซื้อ
อาจจะบ่ได้ดอก เพราะว่าเพิ่นบ่วางในมื้อเช้า เอานะครับ
บ่แน่เด้ เจ้าหนึ่งเต็ม เจ้าหนึ่งบ่เต็มก็มี
ครับ
อาจจะบ่คือกัน
เพราะว่าสามเจ้ายายแก้วไปถามมีแต่เคิ่งเดียว
เอาเด้อพี่น้อง ผู้ใดโชคหมานนำแม่หลุยเนาะ
ค่ะ
อยากให้กำลังใจแม่หลุยนะครับ ก็ติดต่อหมารวยมาได้เด้อนะครับ
ก็ย้ำคักอยู่เด้ ให้ก็ให้เคิ่งเดียวแม่ยายตุ้ย ให้พอโตก็บ่ให้ บาดนี้ผู้นี้เลยตอบขึ้นหมอรวยว่า คันปลาก็หัวมา ปลาก็แปดตัวว่าซั่น
เคิ่งห้าเอาเนี่ย
เออ เคิ่งก็ห้าพะนะ บัดไปตีกับหมู่เพิ่นหัวก็ห้าไปอีกเด้อบัด
เออ
เขาเจ้าก็มักนำอยู่ เขาเจ้าก็ซื้อ 85 58 ตัวเดียวนั่นล่ะ
ครับ สำนักได้เด้อ
แต่ว่ามันนั่งได้เคิ่งเดียว
ครับ เอา เอฟซี ผู้ใดโชคหมานก็อย่าลืมแม่หลุยเด้อนะครับ หมารวยก็ขอเป็นสะพานบุญให้ เพิ่นเป็นคนฝันแม่น
เพิ่นว่าฟ้าวลงคลิปฟ้าวมากินเด้อ เลี้ยงแล้วเด้อ ว่าซั่น ยายแก้วว่า เอิ้นไปกินอยู่เดี๋ยวนี้
เจ้ โอ้ย สาธุ สาธุเนาะ
เออ ถือ 20 บาทก็กินคือเก่าแล้ว
เอฟซี ผู้ใดโชคหมานก็อย่าลืมแม่หลุยเด้อ เบอร์โทรก็ 0616737278 เด้อนะครับ
เบอร์โทรแม่ตุ้ยก็ 0650903848 เด้อ
เดี๋ยวสิลงไอ้เบอร์โทรไอดีไลน์เด้อนะครับ ติดต่อมานะ ผู้ใดอยากให้กำลังใจแม่หลุย แล้วคนฝันแม่น
ค่ะ
ส่วนใหญ่เพิ่นจะมักแม่นสุดท้ายจังซี่ล่ะ
ค่ะ
หมอรวยเลยพยายามมาถ่ายมื้อสุดท้ายเลยมื้อนี้ เพื่อย่านพี่น้องบ่ได้นะครับ ก็ได้อีหลีเนาะ ก็ถือว่าเลขงาม
จังเพิ่นจังปันปลาให้เคิ่งเดียวเด้อนี่ เคิ่งเดียวพอโตก็บ่ให้ว่าซั่น จ่มให้เพิ่น
ครับผม
ให้ก็ให้เคิ่งเดียวว่าซั่น เอฟซีว่าอยู่ติว่ามักนำเคิ่งเดียว
มีผู้มักอยู่ เพิ่นว่าเลขข้างคา 32 พุ่น
ติ
ความหมายว่าเลขข้างคาสิได้นะ เขาจะเลยเป็นหมั่น 32 พุ่น
โอ้
แต่ว่าที่จริงมัน 85 เนาะ
มื้อเช้าเฮาได้อันเดียวเด้ เพราะว่าได้ปลา
เออ
หัวเดียวเนาะ มันได้เคิ่งหนึ่ง
เออ ผมว่า 85 ครับ เราปิ้งนี่แปดว่ะ ปิ้งแปด ปลาก็แปดก็ได้
ผู้นี้ตีถืกอยู่ หมอรวยตีว่า อันปลาก็แปดแล้วว่าซั่น
เป็นผู้ตีเป็นเนาะ
เออ
ปลาแปด เคิ่งหนึ่งก็ห้า
เถียงกันอยู่เด้มื้อเช้า แม่นบ่เดี๋ยวนี้ 85 หมู่คือว่า 65 เนาะ
บ่ บ่
65 6 หยังหมดติว่า
ปลามันก็แปดอยู่แล้ว
เออ ตีแม่นอีหลีเด้นี่ แล้วแต่ตัวสิตีเอาแล้ว หมอรวยเลยว่า
ปลามันก็แปดอยู่แล้วล่ะ
เออ
ก็ได้ห้าก็ได้เนาะ
เพิ่นก็ให้มาเคิ่งเดียวแม่ว่าซั่นว่า
แต่ว่าเคิ่งหนึ่งสิตีหยังก็
บัดนี้จังซอยเด้ เพิ่นให้สไลด์หัวเลยหางไปอีกเด้ผู้นี้บัดนี้ ก็เลยว่าเพิ่นห่อแต่ทางหัวให้
เออ จำไว้เนาะ
ทางหางมันมีแต่ก้าง
ครับ
เพิ่นห่อแต่ทางหัวให้เด้ เหลียวไปทางหลังมีแต่ก้าง เพิ่นห่อแต่หัวมันนี่ให้
ปลามันก็
เคิ่งเดียว
ปลาตัวเดียวเนาะ
หัวห้าหัวหก
เออ
หัวมันก็หัวห้า
แน่บ่ว่าอย่าบ่
หกใส่ก็ได้ตัวเงิน
เอาพอสายเนาะ ตีซอย เอานะครับ เฮาก็นี่ล่ะ ตามให้เด้อนะครับ
ตัดเสียงแล้ว
พี่น้องเอฟซีอย่าลืมเด้อเนาะ มาจากไหนดอกเรื่องเนาะ เออ อย่าลืมแม่หลุ่ยนี่เด้อเนาะ
ค่ะ
เพิ่น เฮา เพิ่นมีน้ำใจเฮา เฮาน้ำใจต่อเพิ่น
ค่ะ
ผู้ใดโชคหมานก็อย่าลืมแม่หลุ่ย
เลยว่าเว้ากันกับหมอรวยแซวว่าบ่ซื้อดอก
เพราะว่าเพิ่นได้
มันบ่เข้า
สิอยากสิกินเนาะ
บ่ได้เงินเลยว่า
เงินบ่มีจนบ่กล้าซื้อเลขเพิ่นว่าเนาะ
บ่มีจักบาทอีหลีแล้ว
ครับ เพิ่นก็
ย่างหุ้นอยู่สิไป
มีแต่ความฝันแม่นๆในเฮานี่ล่ะ
ค่ะ
พี่น้องเอฟซีทางช่องก็บ่มีผู้แลกน้ำใจดอก อ้าว ผู้ใดถือนำนะครับ ก็อย่าลืมเนาะ เอาเลยขอเป็นสะพานบุญให้นะครับ
ค่ะ
ก็ทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนเด้อนะครับ เดี๋ยวลงเลขบัญชีให้นะครับ โอ้แม่น เดี๋ยวลงใต้คอมเมนต์ก็ได้นะ เลขบัญชีใต้คอมเมนต์เนาะ
ค่ะ
ส่วนไอ้เบอร์โทรกับไอดีไลน์เดี๋ยวลงในคลิปเนาะ
หมอรวยก็สอคักสอเนี่ย หัวเดียวอีหลีติว่า เฮาบ่ย้ำเอาบักแตงนี่ เอาแต่ปลาเนาะมื้อเช้า
เออ
ปลากับปลาครึ่งเดียว
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอฟซีเนาะ
ค่ะ
ผู้ใดโชคหมานก็อย่าลืมแม่หลุ่ยท่านละนะครับ คนมันแม่นเนาะ เขามาจอบไปเรื่อยได้แท้
ค่ะ
ได้ก็ได้มื้อเลขสิออกเนาะ
เนาะ เออ ก็จอบแล้วจอบอีกเด้
จ่อคักจ่อแน่
ไอ้แม่นมาว่างก็บ่ได้
บ่ มันได้เมื่อคืนนี่
ได้เมื่อคืนเนาะ
แจ้งมาก็ได้เลยเนาะ มันออกแจ้งนี่
ก็คือในใจเลยแม่หลุ่ยต้องตามมื้อสุดท้าย
15 บ่ได้เด้
เอฟซีที่ฝันแม่นว่ามื้อสุดท้ายก็หลายคน
คันสิ
เฮาต้องจอบว่าเฮาต้องสังเกตเอาผู้ใด
คันสิมาเอายามมื้อเช้า 15 บ่ได้ มันออก มันฝันได้ยามมื้อแลงบ่
เออ มันต้อง
15 ยามแลง ยามเช้า 16 ก็ได้เห็นไหม
ครับ เอาเนาะ
นั่นล่ะมันได้
ตามต่อนะแม่หลุ่ยเนาะ มีตัวเลขมักไป มีเลขอยากซื้ออีกไป หรือถ้าฝันจังมื้ออื่นกัน
โอ้ย
ฝันก่อนเนาะ
เออ เอา ถ้าเอาตัวฝันก็ลง
เนาะ นะครับ เพราะว่าลาวเขาดีเด้ เขาให้สองเทื่อ เขาลาวสองเทื่อเด้ สังเกตเด้อ
มื้ออื่นเด้
เพิ่นให้ 09 ออก 06
มันก็
เพิ่นให้อันต้องงวด 10 เวียงก็ 16
160 มันออก
มันก็ออก 010 นี่นะครับ เดี๋ยวถ้าตามเนาะ สำหรับแม่หลุ่ยเนาะ ถือว่าเราฝันแม่นทั้งไทยทั้งลาวนะครับ เดี๋ยวสิมารออ้อยเอาเรื่อยๆ เพื่อได้ลาว ช่วงได้ไปลาวมารออ้อยรอบ พอแม่หลุ่ยเราก็ฝันขอลาวดี สังเกตหลายงวดละ
ค่ะ
เอา สำหรับขอบคุณแม่หลุ่ยหลายเด้อนะครับ พี่น้องเอฟซี ผู้ใดชมมาก็อย่าลืมเด้อนะครับ หมอรวยขอเป็นสะพานบุญให้นะครับ ขอบคุณแม่หลุ่ยหลาย ให้โชคให้หมานเนาะ
ค่ะ
แม่หลุ่ยบ่ได้ใส่ก็ โอ้ย ยิ้มบ่ออกมื้อนี้ ยิ้มแห้งยังไงมื้อนี้
เมียยังวะ
ยิ้มแห้ง ยิ้มแห้ง บ่เป็นหยังดอก เอา สู้เดี๋ยวเอฟซีเพิ่นก็มีน้ำใจดอกนะครับ เอา โชคหมานครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดี